ได้เลยครับลูก
โยกเป็นแล้วแล้วหักเสียงพวงมาลัยอย่างเงี้ยใช้ได้เลย
เป็น ได้เล่นได้แล้ว
เดินไกลเดียนด้วย อ่าแหลมมุดเข้าไปเดี๋ยวให้เจโตจอดตรงนี้ครับ จอดตรงแคทเธอรีนนะ
เอา มีตัวบีเบนดัมด้วย
ถ่ายรูป
<laughs> เออ
อ่าไปอีกครับเจโตไปอีกครับซ้ายครับซ้ายครับ ซ้ายไปเลยครับ อ่าซ้ายไปครับ อีกนิดนึงอ่าจอด
โอ้โห
ไปเลยครับ แหลมพาวนซ้ายขึ้นเลย โหดหน่อยนะลงวนซ้ายตรงที่โหดหน่อยนะบอกให้
ไปดูดูใกล้ๆไปดูใกล้ๆ ดูดูดู
เดี๋ยวโตเดินมาทางนี้เลยครับ
ดูลุงเขาวิ่งวิ่งยังไง
เดี๋ยวตรงนี้มันจะเฉียดกิ่งไม้มีหนามอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขับตามลุงแหลมไปเลยนะลูกตามไปเลย เออ ซ้ายไปเลยครับซ้ายไป ลงมาขวาเยอะไปแล้วลูก อ่ะโยก อ่าซ้ายหมดเลย ทีนึง ไม่อยากสอนอะไรให้ดีไม่ดีกับหลานนะแบบตาแหลมชอบทำอ่ะกดกระแทกม้วนเดียวหางสะบัดพุด
อ่า
ขึ้นได้เลย
ดิฟ
มาเดี๋ยวเขาเล่นเนียนเขาเล่นเนียน
ดิฟขึ้นเลยเหรอ
อ่าดิ
โอ้โห
ไปนู่นลุงแหลมไปนู่นแล้วจะโตเร็วไปทางนู้นก็ได้ครับมองเห็นไหมตรงนี้เห็นรถไหมเอาบังคับไปก่อน อ่าวิ่งซ้ายไปซ้ายไปเลยตรงไปซ้ายอีกอ่าตรงไป ขึ้นขวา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  ขวาสิครับถอยหลัง ถอยหลังอีก หักขวาไป เออ นู่นลุงแหลมไปลงกระดานนู่นแล้วเดี๋ยวหนูก็ต้องตามไปตรงนู้นอ่ะ อ่าบังคับไปลูกขวาไปก่อนขวาไปก่อน มองไม่เห็นรถใช่ไหมอ่าหนูเดินตามไปดีกว่าอย่างนั้นป่ะ
อ่ะตรงนี้เออเออเดินตามถนนไปกันนะ
เดินตามรถไปเลยลูก แหลมจอดก่อนคุณแหลม เดินหน้าอีกหน่อยก็ได้โดนแสงพอดี เออเอาละเอาละ อาเจโตตามมาครับ ตามมาดมตูดลุงแหลมหน่อย
โอ้โห เยี่ยมเลยหามุมเลี้ยวได้ทีเดียวเลย
เออ เอาพาหลานเล่นไปก่อนนะเดี๋ยวผมไปดูแลน้ำข้างนิดนะ
อืม พี่ปุ้ม
โอ้โห
ประแจมันเลยไอ้หกเหลี่ยมมันเลย
เออ
ไม่รู้เบอร์อะไรจะใส่ตัวหนอน